มามื้อนี้พ่อสิพามาเฮ็ดคลิปขอบคุณพระมหาประมุขกิตติเมธีนะครับ ประธานพระจัดงานพุทธาภิเษกของวัดป่าวังน้ำเย็นจังหวัดมหาสารคามนะครับ ที่แรกผมเข้าไปผมก็ตกใจว่าพระมหาประมุขกิตติเมธีเพิ่นท้วงผมนะครับ ว่าอยู่มุกดาหารบ่ ผมตกใจบักอย่างใหญ่นะครับ บาดนี้ถามไปถามมาเพิ่นก็บอกว่าฟังก่อน คอยลูก คอยนิ่ง เพิ่นบอกว่าเพิ่นเห็นคลิปผมนะครับ เพิ่นจำได้ ผมก็เลยมากราบขอบพระคุณพระมหาประมุขกิตติเมธีนะครับ ที่ว่าให้ของไอ้อันนี้ครับ เพิ่นสิเป็นตลับ 888 นะครับ รุ่นตอง 8 นะครับ เป็นมหาคาถานิยม เพิ่นเปิด คอยก่อนลูก คอย น้ำลายไหลอยู่ ใจเย็น น้ำลายมันไหลแฮง เพิ่นเปิดทั้งหมด 5,000 องค์ หมดภายใน 30 นาทีนะครับ 1,000 หนึ่งใบเทานะครับ เพิ่นเปิด เพิ่นก็เลยเอามาให้ผมฟรี ผมก็เลยมากราบขอบพระคุณพระมหาประมุขครับ กิตติเมธีด้วยครับ ที่ว่าเพิ่นมอบของดีให้ผม ละบาดนี้ผมก็เลยอยากแนะนำคนอยู่ในทั่วเมืองไทยนะครับ ถ้าไผไปไม่เคยวัดที่สวย ให้ไปวัดป่าวังน้ำเย็นจังหวัดมหาสารคามนะครับ ต้นไม้มีแต่ออบโกดแบบห้าหกคนนะครับ เป็นวัดที่งามมากๆ ตั้งแต่ผมเกิดมาครับ เอาตรงๆ คือผมตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเจอวัดที่สวยงามขนาดนี้ สวยงามมากๆ บรรยายบ่ถูกนะครับ ให้ไปดูเองนะครับ มีช้างให้เฮาทำบุญให้น้องช้างนะครับ วัดนี่สวยงามมากๆ สวยงามนะครับ วัดป่าวังน้ำเย็นจังหวัดมหาสารคามนะครับ ไปนะครับ ผมต้องขอกราบขอบพระคุณพระมหาประมุขกิตติเมธีนะครับ ที่มอบของดีๆ ให้พ่อทองดำทองแดงนะครับ ขอบคุณนะครับ กราบนมัสการพระอาจารย์ กิน เก่งมาก